คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับช่องจีจี้สาวสล็อตอีกเช่นเคยค่ะ โอเค วันนี้เรามากับทุน สี่ร้อย นะคะทุกคน เราจะเล่น bet สามสิบ auto เออ สิบ ครั้ง จะยังไม่เทอร์โบนะคะทุกคน ดูสิว่ามันจะรื่นไหลดีไหมนะคะทุกคน สำหรับเคล็ดลับวันนี้ที่มีมาบอกก็คือ แนะนำเพื่อนๆใช้ Wi-Fi ในการเล่นนะคะ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมือถือมันค่อนข้างหน่วงไม่รู้เป็นเช่นไรนะ ส่วนใหญ่จี้จะใช้ Wi-Fi ในการเล่นและจะปิดโหมด เอ่อ อินเทอร์เน็ตจากมือถือนะคะทุกคน ก็ลอง ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ลองสังเกตได้เลยว่าเวลาสวยค่ะ เวลาที่เน็ตเราช้ามันจะหมุนหน่วงมาก แล้วลายมันก็จะแบบไม่ค่อยดีอะค่ะทุกคน จี้ก็เลยเน้นใช้ Wi-Fi โอเค สวยค่ะ ช็อตนี้ได้มา หนึ่งร้อยสี่สิบ นะทุกคน ตอนนี้ยังไม่ได้กำไรและยังขาดทุนอยู่นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราเล่น bet อ่า สามสิบ อีกสัก สิบ ครั้งดีไหมคะทุกคน แต่ว่าขอกดเทอร์โบดีกว่านะ อือหือ โอเค ช็อตนี้นะ ได้มา สี่ร้อย อ่า big win ด้วยนะคะทุกคน สวยแล้วนะคะ สวยแล้ว กำไรมาแล้ว โอ้โห อีกหนึ่งช็อต หนึ่งร้อยสี่สิบ ยังแจ่มเลยค่ะทุกคน อือหือ โบนัสไม่เข้า โอ้โห รายโบนัสค่อนข้างดี ได้แจกันอยู่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราเหลือ bet สามสิบ auto อีกหนึ่งครั้ง แล้วเดี๋ยวเราไปเล่น bet หกสิบ กันดีกว่านะคะทุกคน เพราะว่าเรามีกำไรมานิดหน่อยแล้ว ไปต่อยอดกันดีกว่าค่ะ อ่า จะกดเองดีกว่านะ ไม่ใช้ auto โอ้โห สุดยอด ได้อีกไหมคะ โอ้โห เสียดายนะทุกคน โล่ไม่มาช่องสาม ช็อตเมื่อกี้ได้ไปหกร้อยหกสิบ ปังมากนะ เออ ไปกันต่อค่ะทุกคน โอเค อืม อย่างแจ่มเลยเมื่อทุกคนช็อตเมื่อกี้ตอนนี้ได้กำไรมา เออ เยอะแล้วนะ ชึบ โอเค ไม่ได้นะโห free spin ไม่เข้านะทุกคน ชึบ โอเค โอ้โห ไม่ไม่ไม่ได้ต่อเลยนะทุกคน ได้รอบเดียว เดี๋ยวเราเพิ่ม bet กันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราไปเล่น bet เจ็ดสิบห้ากันดีกว่าทุกคน กดเองเหมือนเดิมนะคะทุกคน ไม่เล่น auto แล้วนะคะ เอ้ย ได้โร่อีกนะคะทุกคน เจอกันอ๋อถ้าเจอกันมาก็ไม่ได้ลายนี้นะคะทุกคน อ่ะ เพิ่มเป็น bet ร้อยห้าสิบกันดีไหม เพราะมันแฉแวบแฉแวบมากเลยนะคะทุกคน จัดไปค่ะทุกคน อือหือ หรือเราจะลดไปเล่น bet หกสิบ auto สิบครั้งดูไหม เพราะว่าตอนนี้มันได้มาพัน โอเคค่ะทุกคน โอ้ย โอเคค่ะทุกคน อะไรกันครับ พอลด bet แล้วโบนัสเกมเข้า โอ้โห อยากจะรู้จริงๆเลยว่าถ้าเกิดไม่ลด bet โบนัสเกมจะเข้าหรือเปล่านะคะ ได้โล่ โอ้โห อย่าบอกว่าจะเหมือนเกมเมื่อวานนะคะทุกคน ที่แบบว่าไม่ได้มีดสักไม่ได้ดาบสักทีเลยค่ะทุกคน โร่อีกแล้วหรอ อีกหนึ่งครั้ง ดาบคู่ โอ้โห โลนะทุกคน สรุปว่า เออ ได้โบนัสเกมมา ห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นโล่ล้วนๆนะคะ นั้นก็คงต้องขอจบเกมวันนี้แล้วนะคะทุกคนกับทุน สี่ร้อย กำไร เอ่อ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะทุกคน ถ้าหักทุนออกไปนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะคะ อย่าลืมว่าจีแนะนำให้ใช้เป็น Wi-Fi ในการเล่นนะคะ เออ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันจะได้แรง ไปสู้กับเกมมันหน่อยนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากช่องจีจี้สาวสล็อตไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกับจีจี้ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ